ถ้า ซิกมา อันนี้คือเรื่องของซิกมานะเนี่ยเธอ หนึ่งถึงตี้นะฮะ an n กำลังสอง ลบหนึ่งสิบสองแล้วเท่ากับสิบสองแล้ว ซิกมาหนึ่งส่วน สองกำลัง an มีค่าเท่าไหร่ โอเค อือฮึ ไอ้นี้ก็ต้องใช้สูตรซิกมาถูกปะ
อืม
อ่า เราจำสูตรซิกมาได้ไหม
ไม่ได้หรือว่าเราควรจะไปติวอันใช่ป่ะในในครูมีโจทย์อนุกรมไหม
มีก็มีในชีตนั่นไงเหมือนที่ผ่านมาเรายังไม่เคยเรียนในชีตของครูเลยนะ <laughs> เรียนเรียนแค่ภาคหนึ่งอ่ะภาคสองยังไม่ได้เรียนเรียนแค่ภาคลำดับอ่ะอนุกรมยังไม่ได้เรียน
ที่
อืม
ทำโจทย์ในนั้น
อ่าได้งั้นงั้นทำอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูในนั้นนะ อันนี้ครั้งที่แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราเคยทำไปแล้วอ่ะไอสูตรซิกมาใช่ไหม
เออสอบนิดเดียวก็เลยบอกว่าหรือว่าควรจะไปทำเรื่อง
อืม มีผลต่างร่วมเท่ากับ เอ หนึ่ง อ่ะ D เท่ากับ เอ หนึ่ง เหรอ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เพราะนั้นมันก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง n ลบ เอ หนึ่ง แล้ว เอ หนึ่ง ก็จะตัด เอ หนึ่ง เราก็เลยจะได้ เอ เอ็น เท่ากับ n คูณ เอ หนึ่ง อย่างนี้ อือฮึ นี่ไง เธอพอเราได้ เอ เอ็น แล้วก็จบแล้ว เราก็เอา เอ เอ็น เข้าไปแทนในสูตรไง ถูกไหม คือ คือโจทย์บอกว่า ให้ลำดับเลขคณิตมีดังนี้ใช่ป่ะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น แล้วก็ไปต่อใช่ไหมเป็นลำดับอนันต์ โดยที่ลำดับนี้มีผลต่างร่วมเนี่ยก็คือค่า d dog อะเท่ากับ เอ หนึ่ง นะฮะเพราะนั้นเราก็แทนสูตรเลยคือ an เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d นะฮะ เราก็แทนเข้าไป a หนึ่งแล้วก็ d ก็คือ a หนึ่งแทน a หนึ่งเข้าไปมันจะกลายเป็น a หนึ่ง n ลบ a หนึ่ง a หนึ่งบวก a หนึ่งลบตัดกันหายไปเพราะฉะนั้น an ก็เลยมีค่าเท่ากับ n คูณ a หนึ่งโอเคไหมขั้นแรก นะ ขั้นแรกโอเคไหมเป็นอย่างนี้ ขั้นที่สองเราก็เอาเลขนี้เข้าไปแทนถูกปะเอาเลขนี้เข้าไปแทน เอ่อ ซิกมามันก็จะคือซิกมา an ก็คือ n คูณ a หนึ่งอ่ะ ส่วนด้วย <coughs> เอ่อ ส่วนด้วยสอง กำลัง n ลบหนึ่งจะมีค่าเท่ากับสิบสองถูกไหม แล้วเราก็ย้อนกลับไปดูสมบัติของการทำซิกมาซึ่งมันมีสามข้อจำได้ไหมวะสมบัติอยู่ไหนก็ไม่รู้ เหมือนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราเคยเรียนอ่ะ เปิดดูดิ สมบัติการทำซิกมา นี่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 ซิกมาซิกมาอยู่นี่ซิกมาซิกมา อืม อืมหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยๆจนถึง n เพราะนั้นซิกมา n อนุกรม ผลบวก n พจน์ย่อย สัญลักษณ์แทนการบวกซิกมาอยู่นี่ นี่สูตรซิกมาอยู่นี่ ไอ้นี่หลบไปก่อน สูตรซิกมา สมบัติของซิกมาที่นักเรียนต้องสนใจก็คือซิกมาตั้งแต่หนึ่งถึง n ของค่าคงที่ k จะเป็น เอ็น เค แล้วก็ซิกมาตั้งแต่หนึ่งถึง n ของ ค่าคงที่แล้วก็มี เอ ไอ เอ ไอ นี่ก็คือไอตัวลำดับ จะดึง k ออกไปได้แล้วก็เป็นซิกมาของ เอ ไอ นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดซิกมาบวกกันแจกซิกมาได้อ่ะโอเค ดังนั้นเอากลับของเรากลับคืนมา สภาพนี้ ซิกมาคูณกันใช่ไหมก็สามารถดึง n ไปข้างหน้าได้ จะกลายเป็น n ซิกมา เอ หนึ่ง ส่วนด้วย จริงๆไอ้สองยกกำลัง n ลบหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นตัวเลขนะ อย่างนี้ ซึ่งซิกมา เอ หนึ่ง มันก็คือ n เอ หนึ่ง เพราะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น n กำลังสองส่วนด้วยสองกำลัง n ลบหนึ่ง มันก็คือส่วนสองก็คือคูณสองข้างบนตรงนี้ เท่ากับสิบสอง เพราะนั้น n กำลังสองส่วนด้วยสองกำลัง n ก็เลยเท่ากับหก เห็นไหมนี่ได้แล้วสมการที่หนึ่ง กึ๊ก อย่างนี้ แล้วโจทย์ถามว่า สภาพข้างขวาจะเป็นเท่าไหร่ ซิกมา หนึ่งส่วน สองกำลัง เอ เอ็น จะเป็นเท่าไหร่ อืม ทีนี้ เอ เอ็น มันมีค่าเท่าไหร่วะย้อนกลับไปดูสิ เอ เอ็น มีค่าเท่ากับ n เอ หนึ่ง เพราะนั้นความหมายของข้างขวาก็คือ ซิกมาหนึ่งส่วน สองกำลัง n คูณด้วย เอ หนึ่ง อย่างนี้ นะฮะ เอ่อ เอ หนึ่ง เนี่ย เอ หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่วะ ซิกมา เอ หนึ่ง ซิกมา เอ หนึ่ง ก็คือ n เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แล้วแล้วถ้ามันเป็นเลขยกกำลังมันจะแจกซิกมายังไงเนี่ย แจกบ่ได้ อืม เอ หนึ่ง สอง n กำลังสองส่วน คือซิกมา เอ หนึ่ง เท่ากับ n แน่นอน แต่ดันเป็นซิกมายกกำลัง สองยกกำลัง n คูณ เอ หนึ่ง เอ่อ n คูณ เอ หนึ่ง สองกำลัง n เท่ากับ n กำลังสองส่วนหก แต่มันแจกไม่ได้อะตรงเนี้ยสองกำลัง n เท่ากับเดี๋ยวค่อยๆแทนนะ n กำลังสองส่วนหก คำว่าคูณในที่นี้ก็คือ ทั้งหมดยกกำลัง เอ หนึ่ง เนี่ยอันนี้ยกกำลัง เอ หนึ่ง นี่นี่นี่ อันนี้ยกกำลัง เอ หนึ่ง แต่สภาพนี้เราไม่มีสูตรนี้อ่ะ เราไม่มีสูตรซิกมาที่เป็นซิกมาของเลขยกกำลังเรามีแต่สูตรซิกมาบวกลบแจกเข้าไปได้ เรามีแต่สูตรซิกมาจำนวนคงที่เอา
งั้น
n คูณ
เราไปที่อื่นก่อนดีไหม ไปโจทย์ธรรมดาเนี่ย เรื่องซิกมาไม่ค่อยน่าจะออกเยอะเท่าไหร่ในในข้อสอบ
อืม เออแต่เราไม่มีสูตรซิกมาของเลขยกกำลังคิดไม่ได้นะเนี่ย นอกจากมีวิธีพิสดารที่มันทำอะไรบางอย่าง เหมือนจะออกนะแต่ไม่ออกติด คือได้ได้สมการที่หนึ่งมาแล้วแล้วติดอยู่ตรงนี้เลยติดแงะแกะแกะแกะ เฮ้ยทำไมวันนี้ยากจังไม่สำเร็จไม่ประสบความสำเร็จ